สวนมุนกับพ่อเนาะคนเก่งของพ่อหันหนามันนี่ลุกหันหนามะเ,เ,เ,เมื่อผู้ที่ตายไปทําบุญและบาปใดๆในโลกนี้เล้วบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเขาจะได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้น บุญและบาปนั้นแหละคือยางแห่งจิตใจยางแห่งชีวิตพระพุทธเจ้าท่านก็เลยสรุปให้เห็นว่ากรรมมังเขตังการกระทําด้วยกายด้วยวาจาอันประกอบด้วยเจตนาแห่งใจนั้นเป็นเปรียบเสมือนแผ่นดินถ้าเจตนาดีกว่าทําดีพูดดีคิดดี จึงว่ากรรมมังเขตังกรรมที่กระทำด้วยเจตนาทางจิตนั่นแหละคือแผ่นดินตันหาสิเนหูตันหาคือยางเหนียวเหนียววิญญาณพิชังวิญญาณคือเมล็ดพืชเมื่อวิญญาณน,นั้นยังมีตันหาก็แสดงว่าวิญญาณน,นั้นไม่สิ้นกระแสจะต้องไหล ตัณหานี้พวกเราก็พอพูดถึงตัณหาก็บอกว่ามันไม่ดีจริงๆตัณหานี้ยังไม่ดียังไม่ชั่วเป็นตัวแปลอยู่กลางๆเมื่อใดอยากดีตัณหาดีก็เกิดขึ้นที่มาปฏิบัติธรรมนี่ได้ย่อนตัณหายัวรังคนมาไปปฏิบัติธรรมน้ำันกว่านั้นขึ้นสีได้บุญดังเทือศาสนาม่เกิดมาดีกว่าเก่า ทงคนก็คือบอไปปฏิบัติธรรมดีๆบางทีได้ฌานได้หูทิพตาทิพต์ไปปฏิบัตินธะรรมนำเพลินกว่านะบางทีได้เห็นเลขเห็นหวยตัวดีๆโยนใส่ปักะแกะแกันยันคือสิรวยนี่มาด้วยตัณหาท่านจึงบอกว่าคนเรานี่ตัณหาสัมภวาตัณหาสัมภูตาตัณหานิสยาตัณหาปหาตภา เราเกิดมาพร้อมกับตัณหาเราเป็นอยู่ด้วยตัณหาเราได้อาศัยตัณหาพาไปทำบุญได้อาศัยตัณหาพาไปทำบาปจึงบอกว่าวตัณหานิสยังได้อาศัยตัณหาอยู่นะตัณหาปหาตัพังสุดท้ายจะต้องปะหารจะต้องฆ่าตัณหาทิ้ง เหมือนกับเราอยากจะข้ามฟากจําจเป็นจะต้องอาศัยตันหาตันหาอยากข้ามฝั่งโน้นตันหาก็เลยเกิดความพยายามไปหาไม้มาทําเรือ